เกตแก้วสาขาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้าเลขที่สามครับชั้นปวสหนึ่งทับสอง วันนี้ผมจะมาอธิบายการใช้งานเครื่อง Battery Tester รุ่น อี บี ซี บี สองศูนย์ เอช นะครับ test ด้วยแบตเตอรี่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มีความจุอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง โวลต์ มีแอมป์อยู่ที่ หกจุดห้า แอมป์ เราจะตั้งโหมดไปโหมดไปที่ ดี ซี ซี ครับ ส่วน Test Test Val เราจะตั้งไปที่ สองจุดห้าศูนย์ แอมป์ Cut off volt เราจะตั้งไปที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์ Max Time เราจะตั้งไปที่ ห้า นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่ม Start หลังจากเรา test แบตเตอรี่แล้วกราฟที่ได้จะเป็นดังนี้นะครับ มี บี จี โวลต์จะได้ที่ หกจุดห้าห้า โวลต์ Cut off โวลต์เราจะได้ที่ สี่จุดศูนย์ศูนย์ โวลต์ Capacity เราจะได้ที่ แปดสิบสาม มิลลิแอมป์อาว Energy เราจะได้ที่ สี่ร้อยเจ็ด มิลลิวัตต์อาว ส่วนค่าเฉลี่ยโวลต์เราจะได้ที่ สี่จุดแปดแปด โวลต์ ขอบคุณครับ